ขีดจำกัด มีอยู่ในทุกๆอย่าง มันคือสิ่งที่ขวางทางในการไปสู่จุดสูงสุดของเรา มันอาจจะเป็นขีดจำกัดของพื้นที่ เมื่ออิสรภาพถูกจำกัด และคุณรู้สึกอยู่ตลอดว่ามันยังไม่พอ มันอาจจะเป็นการที่คุณหมดความอดทน แล้วร่างกายแค่ตะโกนบอกว่าให้คุณหยุด มันอาจจะเป็นความรู้สึกไร้พลัง เมื่อคำว่าแพ้โผล่ขึ้นมาเต็มหน้าจอ แล้วคุณทำอะไรกับมันไม่ได้ อายุ ความคิด passion ทุกอย่างล้วนสามารถเป็นขีดจำกัดของคุณ มันอาจเป็นเพียงความทะเยอทะยานที่กำลังหมดลง คุณฉลองได้ รู้สึกภูมิใจได้ แค่เพราะว่าคุณพยายามดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนเดิมตลอดแหละ มันก็แค่ขีดจำกัดของคุณ ไม่ว่าใครก็มีขีดจำกัดของตัวเองทั้งนั้น ไม่มีใครฝืนเรื่องนี้ได้หรอก ถ้ายอมรับได้ว่าหยุดที่ตรงนี้พอ งั้นนี่ก็คือจุดจบ แต่ขีดจำกัดมีอยู่เพื่อให้เราตอบมันไปว่าไม่ มันมีเพื่อให้เราปฏิเสธ หากมีสิ่งใดมาขวางคุณ หน้าที่ของคุณคือทำต่อไป จงอย่าหยุด ไม่มีหรอกเส้นทางที่ผิดพลาด ไม่มีหรอกวิธีที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีหรอกการตัดสินใจที่ผิด ทางเลือกของเรานั้นถูกต้องเสมอ เหลือแค่คุณตั้งใจที่จะทำมันหรือเปล่า เพราะตอนนี้ เราไม่มีขีดจำกัด อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย